สวัสดีครับก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับผมขออะไรนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะทำ คิว แอนด์ เอ ฉลองครบ หนึ่งพัน sub นะครับผมผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยครับเข้าไปกดไลค์เพจให้หน่อยนะครับมีอยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับผมมีลิงก์แฟนเพจอยู่แล้วก็ไปกดไลค์ไว้เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้เพื่อนๆนะครับผมไปคอมเมนต์คำถามไว้และผมจะเอาคำถามที่เพื่อนๆนะครับผม คอมเมนต์นะครับเอามาทำ คิว แอนด์ เอ คลิปฉลองครบ หนึ่งพัน sub ของช่องเรานะครับอ่ะเราไปดูคลิปกันเลยนี่ฮะคุณผู้ชมผมพยายามที่จะทำอ่าคลิปรีวิว skin ของราชินีวากันดานะฮะเป็น skin ของสตอมผมพยายามมากๆตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีห้าคุณดูคุณดู คุณดูผมเล่นมาเนี่ยครับเออตั้งแต่ตีสองพูดผิดเนี่ยครับเกมนี้ชนะแต่มันฆ่าสี่ตัวมันมัน มันไม่มันอ่ะผมก็เลยไม่เอาเกมนี้ก็แพ้แต่ฆ่าไปหกแต่มันก็แพ้มันฆ่าเยอะอยู่แต่ถือว่าเยอะนะสำหรับผม เนี่ยฆ่าสองก็ชนะมันไม่มันอีกเออเนี่ยก็แพ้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  โอ้โหกี่เกมวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเกม สิบเอ็ดเกมที่ผมพยายามเล่นทำรีวิวมา จนมาถึงเกมสุดท้าย กว่าจะชนะนี่ครับผมบอกเลยว่า คุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปผมแต่ละคลิปนะครับคลิปแต่ละคลิปผมเนี่ยพยายามมากอัดตั้งแต่ตีสองถึงตีห้า เนี่ยครับนี่คือเกมล่าสุดที่เราชนะและผมจะเอาคลิปที่เราเล่นคลิปนี้นะครับลงเป็นการรีวิว โอ้เหนื่อยมากสำหรับรีวิว skin นี้คือเป็น skin ที่ทำนานที่สุดแล้วทำรีวิวนานที่สุดแล้วเพราะว่าผมอยากให้วิดีโอมันออกมาแบบ ทั้งสนุกแล้วก็ชนะด้วยแล้วก็สนุกด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบแค่ชนะแล้วก็จบจบไปเราไม่เอาเว้ยอ่ะเดี๋ยวพูดมากเราไปดูกันเลยว่าเกมเนี้ยมันจะมันสักแค่ไหนเฮ้ย มันเกินไปแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ด้วยนี่ มันไม่น่าเป็นไปได้ด้วยนี่เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมึงจะมาตีไงวิบวับวิบวับบอกแล้วว่าวิบวับโอ้โหแต่มันไม่ขึ้นวิบวับอะครับอ่าหลุดแล้วโอเคเดี๋ยวคราวนี้แหละผมจะฆ่านะตอนนี้ผมจะฆ่าเลย ปึ้ง เป็นไง เอามาแล้วเพื่อน เรามาแล้ว เอาตายเอาตายตายอีกไหมเนี่ยตายอีกไหมเนี่ย วิบวับ วิบวับอุ้ยขอช็อตคลิป โอ้เทพทูทำไมทำเช่นนี้ มันไม่ให้เราฆ่าวะเออไม่เป็นไรแบ่งแบ่งกันเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไง มึงจะหนีไปไหนมึงไม่รอดแล้วอ่า warp กลับมาด้วยช็อตแม่งเลย warp กลับมาทำไมให้อายบ้านนาเราหนวดน้องไม่ต้องกลับคืนมันจ้ะ เฮ้ย เอาเอา บึ้มไปอีกโอ้ยมันมาเมื่อกี้อีกแล้ว อืมเฮียแล้วแมนต้องฆ่าแล้ว นี่ไงวิบวับไม่วิบวับอ่ะทำไมไม่วิบวับอ่ะ ฟึด นี่ไงโอ้ไม่วิบวับว่ะเฮ้ยทำไมมันบางจังเลยวะ เฮ้ยเออเดี๋ยวติงมาเดี๋ยวติงมาเออแช่มันไว้แช่มันไว้ดิ ทำไมไม่แช่มันไว้เราเพื่อนอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอาตายตายไอแมน เออนั่นแหละเอามันให้หมดเลยเพื่อน ใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ เออ ว่าจะกลับไม่กลับแล้วอ้าวไอรอนแมนเหรอ ไอรอนแมนเหรอไอรอนแมนเหรอหนีว่ะเราก็จะไปดักตอนที่เขาหนีนะเราก็จะได้ฆ่าแบบเท่ๆไง ได้ฆ่าแบบเหี้ยๆคือเป็นคนเหี้ยมารัดเพื่อน บึ้มนี่ไงโอ้โหไม่รอดฮะไปช่วยมันไปช่วยมัน บึ้มบึ้ม บึ้มอีกดีหนึ่งอ๋อไอ้นี่มายิงก่อนไม่งั้นก็ไม่เป็นไรฮะ อุ้ยมึงหลุดออกอ้าวตายอยู่ดีอะยังไงก็ตายอยู่ดีอะพอได้นะ นี่ไงเฮ้ย นี่ไง <laughs> หิวไหมล่ะมึง นี่ไง โอ้ยเลือดเต็มเลยเลือดมันเต็มเลยอะ นี่ไง นายดิสิก โอ้ยสิบห้าตัวแล้วว่ะ อ่านี่คือ skin ของราชินีแห่งวากันดานะครับผมเป็น skin ระดับมหาเพราะว่ามันหายากมันก็เลยต้องมหาแหมไม่เอาไม่เล่นเราไม่เล่นอย่างนี้ห้าบาทสิบบาทนะฮะอ่ะ skin นี้ครับเป็น skin ระดับมหาซึ่งถือว่าหาได้ยากมากนะครับมันหายากหรอกมึงมีตังค์มึงก็เติมซื้อไปแต่ว่ามันจะ skin ระดับสูงๆครับมันจะมี effect skill เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมว่า effect skill นะครับของตัวเนี้ยเป็น Hero Storm นะมันจะเป็นยังไงมันจะสวยงามสักแค่ไหนโอ้โห skin มันสวยมากอะดูดิ โอ้โหอย่างเซ็กซี่อะดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่า skin เนี้ยมันจะโหดแล้วก็เท่สวยสักแค่ไหนโอ้ยดูกางเกงในกางเกงในโอ้โหช่องกูจะโดนบินไหมเนี่ยไป เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะฮะวันนี้นะเราก็มีในเกม Marvel Super War กันอีกแล้วเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมจะเล่น Storm โอ้ซึ่ง คุณน่าจะเห็นตอนเปิดคลิปไปแล้วว่าผมแบบ เล่นมาหลายตาแล้วแบบเหนื่อยมากครับผม ไม่ชนะสักทีแล้วเกมที่ชนะมันก็ไม่มันอ่ะ โหผม ท้อว่ะแต่ไม่เป็นไร เราจะสู้ต่อไปนะฮะ เราพยายาม เล่นให้ ได้เกมที่สนุกที่สุดให้คุณผู้ชมได้ดูให้ได้นะฮะมา มาลุยกันเลย อย่าบ่นเลยอืมช็อตแม่งเลยสองตัวเหรอ อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน นี่มันยืนสองว่ะ ยังไงวะ ยืนสองเหรอยืนสองเหรอยืนสองเหรอ ไปละเหลือตัวเดียวละ ด็อกเตอร์สเต็งอีกแล้วผมเจอแทบจะทุกตาเลย อ่ะ skill เอ้ย skin เนี่ยครับเป็น skin ระดับมหานะเป็น skin อ่ะราชินีวากันดานะฮะเป็น skin ระดับมหาเลยนะซึ่งเป็น skin หายากทำไมถึงหายากเพราะว่ามันต้องหาเอ้ยไม่ใช่ มันก็เป็น skin ระ แบบ มาเออนั่นแหละช่างมัน <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย อืม คือ skin เนี่ยครับมันพิเศษตรงที่ว่าเวลาเราใช้ skill ครับมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษของ skill ด้วยเนี่ยครับเวลาเราช็อตมันจะกลายเป็นสีทองเวลาเราปล่อยปล่อยเนี่ยเนี่ยพายุก็จะกลายเป็นสีทองนะฮะ แล้วเวลาเราเอ่อ ช็อตก็จะกลายเป็นสีทองด้วยทำไมกูชอบพูดซ้ำไปซ้ำมาวะเนี่ยจุดๆๆเห็นไหมไหมช็อตเป็นสีทองพายุก็จะเป็นสีทอง นี่เป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ อย่างเฟี้ยวอ่ะแล้ว ulti มันก็จะวิบวับวิบวับมากครับผม ulti ตัวนี้
The calm before the storm.
ผมบอกเลยว่าเป็น ulti ที่วิบวับมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดูปล่อย ulti ให้ดูเดี๋ยวผมจะช็อตใส่มันเลย มันไม่มาให้ช็อตวะ อืม
An allied hero has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ยไอรอนแมนมาฆ่าเดดพูลในฟาร์ม เฮ้ย
An enemy hero has been defeated.
มันเกินไปแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ด้วยนี่
Bring the light.
Iron Man.
มันไม่น่าเป็นไปได้ด้วยนี่เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมึงจะมา นี่ไงวิบวับวิบวับบอกแล้วว่าวิบวับโอ้โหแต่มันไม่ขึ้นวิบวับอะครับก็บางทีครับผมเวลาเราช็อตใส่ศัตรูหรือว่า ทีมเราโดนอะมันก็จะมีอ่ะเพชรมาวิบวับวิบวับอยู่หน้าจอทำให้แบบน่ารำคาญอะเออแต่ผมมองว่ามันเท่นะ
I call the wind and it
มองว่ามันเท่ มากอะไรของมึงอะไรของมึง
An enemy hero has been defeated.
ช็อต แม่งเลยหมั่นไส้ ยังไง ช็อตไปอีกทีนึง อะไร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 
Retreat.
เฟี้ยวนักเหรอคิดว่าเฟี้ยวนักเหรอ
By the time you hear the thunder, it's too late.
โดนอีก combo หนึ่งมึงตายแน่ เฮ้ย แม่ เฮ้ยผมลืมไปว่ามันมีหลุดหลุดออกจากชุดหลุดออกจากชุด โอ้ย ดูว่ามันจะหลุดไหม อ่าหลุดแล้วโอเคเดี๋ยวคราวนี้แหละผมจะฆ่านะคราวนี้ผมจะฆ่าเลย ปึ้ง
An enemy hero has been defeated.
เป็นไง ไม่วิบวับอีกแล้วครับ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนเห็นตอนที่มันวิบวับว่ามันไม่วิบวับให้ละ ความเท่มันก็เลยแบบไม่ได้โชว์เลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวถ้ามันวิบวับเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะได้เห็นเออ เรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้ว อ้าวตาย
Victory streak.
เอาตายตายอีกไหมเนี่ยตายอีกไหมเนี่ย
Stormy wind.
วิบวับ วิบวับอุ้ย ขอช็อตคลิป โอ้เทพูทำไม
An enemy hero has been defeated.
ทำเช่นนี้ ทำไมไม่ให้เราฆ่าวะเออไม่เป็นไรแบ่งแบ่งกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไง มึงจะหนีไปไหนมึงไม่รอดแล้วอ่า warp กลับมาด้วยช็อตแม่งเลย warp กลับมาทำไมให้อายบ้านนาเราหนวดน้องไม่ต้องกลับคืนมานะจ๊ะ
This is the calm before the storm.
เฮ้ย อุ้ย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  โอ้ยมึงไม่ดูหลังเลยเพื่อน ไอ้เพนเอาเอาเออเอา ตายไปเถอะมึงอะ
Light.
เดี๋ยวมึงได้ร่วงนะ เดี๋ยวมึงได้ร่วงนะไม่ใช่มะม่วงก็ง่วงได้เฮ้ย ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะจ๊ะ อืมเอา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 มันมัน skill ติดตัวเองอีกแล้ว เฮ้ยไอรอนแมน โชเชะ โชเชะ โอ้
An enemy hero has been defeated.
เดดพูลได้ฆ่าอีกแล้วทำไมเราไม่ได้ฆ่าวะ โช เชะอ้าวไม่ได้อีกแล้ว
An enemy hero has been defeated.
<laughs> แต่ไม่เป็นไร อืม แบ่งๆเพื่อนไปครับ อ่ะเราฆ่าคนเดียวเพื่อนอาจจะไม่มีของ แล้วอาจจะทำให้เราแพ้ก็ได้ เฮ้ย โชเชะนี่ ไง
Enemy hero has been defeated.
By the time you hear the thunder.
เอาเอา บึ้มไป อีกโอ้ไอรอนแมนมึงยิงอีกแล้ว
Victory streak. You've been defeated.
อื อเหี้ย ไอรอนแมน
An enemy turret has been destroyed.
เราจะพยายามงดคำหยาบนะเพราะว่ามี
Double K O.
คนมาคอมเมนต์ว่าอ่ะพี่ช่วยลด คำหยาบได้ไหมครับอ่ะผมจะพยายามนะ
Shut down. An allied hero has been defeated.
คือบางทีเนี่ยมัน เป็นอารมณ์ มันเป็นอารมณ์ไงคือ เออนั่นแหละ ทำไม skill มันไม่มีวิบวับให้เราดูวะเนี่ย โลโลภแซมฆ่าดิเพื่อนฆ่าดิ ต้องจัดการมาแล้วอย่างเงี้ย ต้องฆ่าแล้วอย่างเงี้ย
They look a little funny.
นี่ ไงวิบวับ
An enemy hero has been defeated.
ไม่วิบวับว่ะ ทำไมไม่วิบวับวะหรือเราต้องโดน skill เราผ่าด้วย ผมอยากให้คุณเห็นมากเลยเวลามันแบบ อยากให้ คุณผู้ชมเห็นมากเลยอะเวลามันวิบวับวิบวับอะมันโคตรเท่อะโคตรเท่แต่ว่าทีมตรงข้ามเห็นจะรำคาญแล้วเพื่อนเราเห็นจะรำคาญแต่เราจะคิดว่าแม่งเท่ไอ้สัส
Stormy weather.
อีกนิดนึงก็จะถึงอยู่แล้ว ฟึด นี่ไง โอ้ไม่วิบวับว่ะ
Enemy hero has been defeated.
เฮ้ยทำไมมันบางจังเลยวะ เฮ้ย เมื่อเดี๋ยวติงมาเดี๋ยวติงมาเออแช่มันไว้ แช่มันไว้ดิ ทำไมไม่แช่มันไว้เราเพื่อน
Before the storm.
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เอาตายตาย
An enemy hero has been defeated.
ไอแมน เออนั่น แหละ
An enemy hero has been defeated.
เอามันให้หมดเลยเพื่อน แจ่มเลย
An enemy turret has been destroyed.
อื ม
An ally hero has been defeated.
หวังว่ามันจะ ดีนะเกมเนี้ย เราจะได้ไม่ต้องอัดใหม่ คืออย่างที่ผมเปิดสถิติให้ดูตอนแรกครับ คิดดูดิว่าผมเล่นมากี่ตา โหตามไม่ทันว่ะ ตามไม่ทัน ได้แน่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 ไม่ได้แดกกูล็อก จะฆ่ากูใช่ไหม อ้าว
Enemy hero has been defeated.
โหจะมาฆ่าเราแต่โดนเพื่อนเราฆ่าไปซะงั้นอะ
Wind
โหเสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ เออ
Victory streak.
ว่าจะกลับไม่กลับแล้วอ้าวไอรอนแมนเหรอ ไอรอนแมนเหรอไอรอนแมนเหรอ ผ่าเข้าให้ฮีโร่ปรากฏตัว ฮีโร่ได้ปรากฏตัวแล้ว ขอรัดได้ไหมเพื่อน นี่ไงไม่ได้ว่ะบนมันเอาอีกแล้วว่ะ ช่วยมันดิ มันหนีไหม หนีว่ะเราก็จะไปดักตอนที่เขาหนีนะเราก็จะได้ฆ่าแบบเท่ๆไง ได้ฆ่าแบบพี่เหี้ย <laughs> คือเป็นคนเหี้ยมาลาดเพื่อน บึ้ม นี่ไงโอ้โห ไม่รอดฮะ บอกเลยไม่รอดเนี้ยมือเราไปได้เฮ้ยแช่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  มันล็อกตัวเองไว้อีกแล้วว่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ไอรอนแมน ทำเราเจ็บหนักเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมาใหม่ ขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมาใหม่
An allied hero has been defeated.
อ้าวอ้าวบูแล้ววะบูแล้ววะไปเพื่อนไปช่วยมันไปช่วยมันไปช่วยมัน บึ้ม บึ้ม บึ้มอีกดีหนึ่งโอ้ยไอ้นี่มายิงก่อนไม่งั้นก็ได้ไปแล้วไม่เป็นไรฮะ
Hero has been defeated.
อุ้ยมึงหลุดออกอ้าวตายอยู่ดีอะยังไงก็ตายอยู่ดีอะ
Double K O.
เกมนี้ว่าฆ่าสักยี่สิบตัวไม่ถึงหรอก
Victory streak.
เฮ้ยเราเคยมีคลิปที่ฆ่าถึงยี่สิบตัวหรือยังวะน่าจะยังหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะ จบเลยก็ได้
An enemy turret has been destroyed.
เออ ขี้เกียจตัดเยอะ ถ้าคลิปยาวๆผมก็จะตัดเยอะหน่อยนะแต่ถ้าคลิปไม่ยาวอย่างเงี้ยสิบนาทีก็ตัดพอได้นะ
An ally hero has been defeated.
นี่ไงเฮ้ย นี่ไง <laughs> หิวไหมล่ะมึง โอ้ หิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกไฟฟ้า
Enemy turret has been
It's too late.
นี่ไง โอ้ยโอ้ยเลือดเต็มเลย เลือดมันเต็มเลยอะ นี่ไง
Nice assist.
นายเซ็ก โอ้ยสิบห้าตัวแล้วว่ะ โอ้แต่น่าจะจบแล้วล่ะจบที่สิบห้าตัวมั้งเกมนี้โอ้โอเค
Hero has been defeated.
เหนื่อย แต่ว่าเพื่อคุณเพื่อคนดู เรายอมเหนื่อย ไม่ตายอีก
An enemy turret has been destroyed.
โอเค เป็นไงสำหรับ skin นี้ไม่ได้วิบวับโชว์เลยอะทำไมมันไม่ถึงไม่วิบวับวะเออบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นผมก็งงเหมือนกัน ว่าทำยังไงมันถึงจะวิบวับเป็นไง
Why are you
โอ้โหอย่างเท่อะ เรานี่มันโหดจริงๆเลย แต่มาดู damage ใครทำ damage เยอะสุดโอ้โหดูดูฉายา ใครทำ damage เยอะสุดวะเนี่ย มันต้องเราอยู่แล้ว ใช่จริงๆด้วย damage สี่หมื่นหก ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ skin ราชินีใครที่ได้มานะผมบอกเลยว่าเท่มากเพราะว่าเขาแจกอยู่นี่ถ้าถึงอ่า เลเวลห้าอะไรเลเวลห้านี่แหละอะไรสักอย่างเนี่ยเลเวลห้าเขาจะแจกนะ ถ้าใครเลือก skin นี้ก็เท่ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ